นะครับสโลแกนนี้อยู่ในใจของคนที่มียูพาสอยู่ในครัวเรือนทุกคนนะครับ
ครับ
สโลแกนอีกทีครับผอครับ
ปลอดโรค
โตไวกำไรงามนะฮะ
กำไรงามครับ
นี่คือความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเครื่องยืนยันและการันตีนะครับโดยคุณทิพย์นะฮะให้เกียรติสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ครับ ครับผม
ตรงมาจากอำเภอเมืองขอนแก่น
ครับ
นะครับคุณทิพย์เนี่ยเป็นเขาเรียกเลี้ยงหมูเป็นหมูยูพาสใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมโดยทั่วไปในคุณทิพย์คือคือยังไงบ้างฮะขณะที่รอสาย
ก็คุณทิพย์เนี่ยก็ก็เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งแหละ
ครับ
นะที่มาเจอเราในทางในโลกของออนไลน์
ครับ
นะครับแล้วก็มีการทดลองไปใช้แล้วเกิดความประทับใจแล้วก็บอกต่อไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงกันดีกว่านะครับ
อือฮึ ครับ เมื่อกี้ก็ติดต่อไปหาคุณทิพย์แล้วนะฮะเห็นว่าก็เตรียมเตรียมหาสถานที่ที่สงบสงบ
ครับ <laughs>
<laughs> คุณทิพย์สงบสงบนึกถึง
ครับ
คุณทิพย์ไม่ต้องเข้าไปนั่งโทรในวัดนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะน่ากลัวเกินไป
ครับ
นะฮะนี่คือคำตอบที่มาจากเกษตรกรตัวจริงนะครับแม้วันนี้บางทีเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์เอากล้องไปจ่อให้ไม่สัมภาษณ์
ครับ
แต่ทางโทรศัพท์คือเราสามารถที่จะต่อสายไปได้ทั่วทั้งประเทศเลย
ครับ
นะครับเพื่อคำยืนยันและหลังสงกรานต์นะครับเราก็จะมีติดตามรายการสดทุกอังคารพฤหัสและก็เสาร์
อ๋อครับ
จะมีหนึ่งเคสสองเคสหนึ่งเคสสองเคสโทรศัพท์มาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ให้ได้เห็นกันนะครับบางทีอาจจะไม่มีภาพแต่มีเสียง
ครับ
ให้ได้เห็นนะครับ
ถ้าโอกาสมาสดได้ก็
ครับ
มาออกสดกันที่นี่เลยนะครับ
ใช่ครับนะฮะเดี๋ยวเพราะทางคุณนัทนะฮะหมูป่าใช่ไหมหมูป่าเขาวงนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผมนะฮะมีสายเข้ามาแล้วนะครับครับผมคุณทิพย์ครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับคุณทิพย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ครับผมอ่าทักทายเลยผมบ่าวเอกกับผอ
มาแล้ว วรวัฒน์ครับครับ
วรวัฒน์นะครับ ครับผมเชิญครับผอครับ
ครับเอ๊ะที่ภาพเห็นคุณทิพย์หรือเปล่าครับเนี่ย
นะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ครับ เป็นแฟนคุณทิพย์ใช่ไหมครับ คุณทิพย์ครับ
คุณคุณทิพย์ได้ยินไหมฮะ
อ่า
ได้ยินค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อครับครับโอเคครับครับผม
ภาพที่เห็นนี่เป็นแฟนคุณทิพย์หรอครับ
อะไรนะคะ
ภาพที่เห็นนี่เป็นแฟนคุณทิพย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้แฟนมาการันตีแทนนะครับ
ครับผม นะฮะ ครับคุณทิพย์ไม่ส่งภาพตัวเองมา
ให้ส่งภาพตัวเอง
ครับเอาเปรียบไม่ส่งภาพตัวเองมานะฮะครับผม
<laughs> นะครับ
ส่งแฟนกับลูกสาวไปแทนค่ะ
คุณทิพย์ อ๋อกับลูกสาวแทนนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
คุณทิพย์เลี้ยงหมูอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นอยู่ในตัวเมืองเลยไหมฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะ อยู่ตำบลบึงเนียมค่ะ ถัดจากตัวเมืองมาอีกค่ะ
อ๋อครับครับ
ไกลไหมฮะถัดจากเมืองไกลไหมครับ
ถัดจากเมืองก็ประมาณ สิบสี่กิโลได้ค่ะ
อ๋อใกล้ๆนี่เอง
สิบสี่กิโลแต่กลิ่นถึงนะสิบสี่กิโลอ่ะ
อ๋อธรรมดาครับ
กลิ่นถึง
เรื่องกลิ่นเนี่ย
ครับ
ต่อให้นอนหลับเลยพอได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยจะนึกถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่งเลยนะฮะจังหวัดนั้นแหละนะครับ
ถึงแน่นอนค่ะ
<laughs> ครับ
เรื่องกลิ่นนี่ไม่ต้องห่วง
คุณทิพย์คุณทิพย์เลี้ยงหมูมานานหรือยัง
เลี้ยงมาตั้งแต่เดือนกุมภาปีห้าเจ็ดค่ะ
หมายถึงว่าหมูอื่นไม่ใช่หมูยูพาสนะ
ครับ
หมูก่อนหน้านี้ฮะเลี้ยงมานานหรือยังครับ
เริ่มเลี้ยงมาก็เริ่มใช้เลยค่ะ
อ้าว
อ๋อแม่จังหวะดีจริง
เริ่มเลี้ยงมาเริ่มใช้เลย
ครับคุณทิพย์เองเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหมูแม่พันธุ์หรือเลี้ยงหมูขุนด้วยจำนวนกี่ตัวครับยังไงครับ
เลี้ยงทั้งหมูขุนทั้งหมูแม่พันธุ์ค่ะ
ครับแม่พันธุ์กี่ตัวครับ
แม่พันธุ์ตอนนี้มีอยู่สองตัวค่ะ เพิ่งทดลองเลี้ยงแม่พันธุ์ค่ะ
ครับแล้วหมูขุนมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
หมูขุนมียี่สิบตัวขายออกแล้วตอนนี้เหลืออยู่หกตัวค่ะ
อ๋อเหลืออยู่หก
หมายถึงขายออกไปแล้ว
เอาไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณคุณทิพย์เอ่อ ก่อนจะรู้จักยูพาสนะครับเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยดิครับ การเลี้ยงหมูครั้งแรกเลยที่ก่อนใช้ยูพาสเป็นยังไงบ้างครับ
พอดี ทิพย์ได้เปิดอินเทอร์เน็ตดู วิธีการเลี้ยงหมูนะคะ แล้วก็
อ๋อ
เปิดดูโรคที่จะเกิดขึ้นกับหมู เสร็จทีนี้ได้ไปเจออันที่เขาลงไว้ว่าหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยกิโลค่ะ
อืม
ก็เลยสนใจเลยลองคลิกดู
อืม อืม
ในตอนแรกเชื่อไหมครับ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็เลยปรึกษากับแฟนว่าเอ มันน่าจะลองหรือเปล่า ก็เลยคิดไปคิดมาก็แฟนก็เลยบอกว่า เออ ก็ลองโทรไปดู
ครับ
พอลองปั๊บแล้วผลเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวทีนี้ ผลออกมาก็ประทับใจค่ะ
ประทับใจเหมือนใน YouTube เหมือนใน Facebook ต่างๆที่เขาล่ำลือกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงครับในประมาณในในช่วงแรกผลของการเปลี่ยนแปลงที่เห็นและประทับใจประทับใจในครั้งในครั้งแรกๆเป็นยังไงครับ หลังจากการใช้ยูพาสแล้ว
โอ้โหหมู ผิวสีชมพูขึ้น
สีชมพูขึ้น
โตขึ้น โตขึ้นมากเลยค่ะ
โตขึ้นมาก
ใช่ค่ะ กลิ่นที่ก็ลดลงนะคะ
หินขี้ลดลงด้วยนะครับเป็นไงฮะแล้วแมลงวันเป็นไงเอ่ย
ค่ะ แมลงวันก็ไม่มีสักตัวเลย
ฮะ
แมลงวันก็ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีจักตัวเลย
มีจักตัวเลย
ใช่ค่ะ
แมลงวันไม่มีเลยนะฮะ
แมลงวันไม่มี
แล้วแล้วคุณคุณทิพย์เลี้ยงมาเนี่ย ขายไปชุดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงกี่เดือน
อ่าครับ
เลี้ยงสามเดือนยี่สิบวันค่ะ
หมูยูพาสสามเดือนยี่สิบวันน้ำหนักต่ำสุดอยู่ที่กี่กิโลนะ
ยี่สิบวัน
น้ำหนักเฉลี่ยต่ำสุดหนึ่งร้อยกิโลค่ะ
โอ้โห
ร้อยกิโลแล้วแล้วแล้วสูงสุด
ร้อยวันร้อยวันร้อยโล
ร้อยวันร้อยโล
ประมาณนั้นเลยก็กว่าๆหน่อยนึงนะ
สูงสุดร้อยสิบค่ะ
อ่า
ครับบวกลบนิดหน่อย
สูงสูงสุดกี่กิโล
ครับ
ร้อยสิบค่ะ
ร้อยสิบสูงสุด
ร้อยสิบ เอ่อประทับใจไหมครับได้ได้ระยะเวลาขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้
ร้อยสิบถึงร้อยยี่นะคะ ประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมากครับแล้วเป็นไงฮะเรื่องเรื่องเรื่องต้นทุนเป็นยังไงครับ
ต้นทุนก็ลดลงนะคะ
อ้าว
อ่ะลดลดยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยลดยังไง
สี่สิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ลดยังไงครับ
ก็คือปกติอาหารเราใช้ถ้าเราไม่ใช้ เอ่อ ยูพาส อี จี พาวเวอร์ นี่จะตกอยู่ตัวละเจ็ดกระสอบ
ครับ
อืม
แต่พอเราใช้ ยูพาส อี จี พาวเวอร์ ก็ลดลงเหลือแค่ตัวละสี่กระสอบครึ่งค่ะ
เดี๋ยว
โอ้
อีกที เจ็ดกระสอบ
ต่อตัว
กับสี่กระสอบครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นี่มันลดไปเกือบพันแล้วนะ
ครับ
หรือพันกว่า
ใช่ค่ะ
พันพันลดไปพันกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ต่อตัวนะ
นั่นไง
ถ้าเลี้ยงกี่ตัวล่ะ
นั่นไง
คูณไปสิ
เลี้ยงยี่สิบตัวค่ะ
ครับ
นี่ไงสองหมื่นสองหมื่นกว่าเข้ากระเป๋า
ครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วพวกแล้วพวกที่เลี้ยงร้อยตัวห้าร้อยตัวอะไรจะเกิดขึ้น
อืม โอ้โหพออย่าพูดถึงเดี๋ยวเขา
เศรษฐีเลยค่ะ
เขาคำนวณเองได้เขาคำนวณเองได้นะฮะแล้วนอกจากเรื่องของอาหารลดขนาดนี้แล้วมีจุดไหนที่ประทับใจอีกครับ
นะครับ
ก็คือโตไวทนต่อโรค
โอ้โห
อืม
กลิ่นขี้ก็ไม่เหม็น
ครับ
ครับ
ผิวหมูเนี่ยสีชมพูสวยนะคะ
ครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็เนื้อก็ไม่มีมันนะคะ
โอ้มีภาพไหมเนี่ยนะครับ
เนื้อไม่มีมันเหรอฮะ
มี
นะครับ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวที่ที่ขายนี่คือเขียงในตลาดมาจับหรือเปล่าฮะคุณทิพย์
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคุณทิพย์บอกว่าตามไปดูตามไปดูด้วยว่าเนื้อเป็นแบบไหนเดี๋ยวมีภาพไปเห็นนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับเนื้อเนื้อไม่มีมันยังไงอธิบายหน่อยฮะ
ก็คือเห็นไหมคะเนื้อติดมันน่ะ
โอ้โห
ปกติถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวนี้ มันจะเป็นซะส่วนใหญ่ก็คือมันสองเนื้อแค่หนึ่ง
มัน
ครับ
นั่นหมูสามชั้น
เดี๋ยว มันสองคือเนื้อหนึ่งคือหมูสามชั้น
ปกตินะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอใช้ตัวนี้ เนื้อแดงเยอะกว่ามัน
อ่าเห็นไหม
เป็นเนื้อแดงสองมันหนึ่งโอ้โหกลับกันเลยนะ
ครับกลับกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
กลับกันเลย
โอเคขายหมูเนี่ยเขาไม่ขายมันหมูแล้วขายเนื้อหมูนะนะนะครับ
ครับ <laughs> นะครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยผู้หญิงนี่เป็นเจ้าของเขียงหมูแล้วครับหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อนี่ถ่ายหลักฐานมาเห็นชัดเจนเลย
หลักฐานมาเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะกลับไปดูหมูทั้งตัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่งผมเห็นแวบๆนะฮะหมูทั้งตัวที่กำลังแผ่นี่นี่นี่ทั้งตัวเลยนะฮะ
โอ้โหนะครับ
ค่ะ
เป็นไงฮะภาพนี้ภาพนี้เป็นยังไงฮะลองลองลองวิจารณ์ให้ฟังหน่อยนะครับคุณทิพย์
โอ้สวยมาก
ภาพนั้นก็ไม่มีมันนะคะ
ไม่มีมันใช่ฮะสวยมากหมูสวยมาก
ได้ เขียงเขาว่ายังไงครับเขียง
เขียงพอใจมากเลยบอกว่าเอออย่าขายคนอื่นนะพี่จอง
เห็นไหมหมูยูพาสเป็นอย่างนี้ทุกเจ้าเลย
<laughs> อีกที่อีกที่
นะครับ
อีกที่เขียงบอกว่าไงนะครับ
บอกว่าไงนะครับ
อย่าขายคนอื่นนะพี่จอง
<laughs> ไม่ต้องทำตลาด
โอ้โหต้อง
ไม่ต้องทำตลาด
ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรไทยเลยคำพูดนี้
อ่า ครับ
อย่าขายใครนะเออพี่จอง
อย่าขายคนอื่นอ่าพี่จอง แล้วจองแบบนี้นะราคาสามารถขยับขึ้นได้นะ
นะครับ ครับ
สมหมูอยู่ที่ประมาณหกสิบเนี่ยขอหกห้าได้ไหมเขาก็เอาเพราะไปขาย
อ่า
ค่ะ
แล้วมันได้คนชอบ
ได้ไหมฮะได้แล้วราคาเป็นไงครับราคา
ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบถึงหกสิบสองค่ะ
หกสิบถึงหกสิบสอง
อ่า ในราคาขนาดนี้เนี่ยคุณทิพย์หกสิบหกสิบสองเนี่ยนะทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
พอใจไหมฮะ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับ
อืมพอพอพอมีพอมีกำไรเยอะๆในกระเป๋านะ
โอ้โหนี่ถ้าหมู
ค่ะ
ครับผม
ขึ้นไปแปดสิบเหมือนใช้แล้วนะ
โอ้โหไม่ ไม่ต้องถาม
ใช้ยูพาสนะโอ้โห
แต่แต่เดี๋ยวสักพักหน้าร้อนขึ้นแน่ผมเชื่อหน้าร้อนหมูขึ้นทุกปี
ครับโอเค
ฮะเตรียมตัวก็แล้วกัน
มันก็กลไกการตลาดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับผม ครับคุณทิพย์คุณทิพย์
ครับ
ค่ะ
อยากพูดอะไรสำหรับคนที่ตัดสินใจจะใช้ยูพาสครับพูดหน่อยฮะ
ก็อยากจะบอกว่าอย่าลังเลเลยค่ะ ก็คือว่าของของของเขาดีจริงๆ
นี่
อืม
คือรับรองจากผู้ใช้จริงเลยค่ะ
นี่
ครับผมนะคุณทิพย์อยู่
เรื่องแบบนี้คืออย่าให้คนอื่นโกหกได้
ครับ
ต้องลองด้วยตัวเอง
อ่า ครับคุณทิพย์อยู่อำเภอ
ลองและรับรองจะติดใจค่ะ
อ่าลองแล้วจะติดใจ
ติดใจ
ลองแล้วจะติดใจนะฮะ
นะครับ
นะครับเราขึ้นเบอร์คุณทิพย์ให้อยู่แล้วนะฮะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ผมบ่าวเอกและผอ.วรวัฒน์ก็ขอบคุณคุณทิพย์ที่เข้าสายสดนะครับคุณ
ค่ะ
ครับ
ทิพย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณทิพย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะฮะเราตบท้ายด้วยความมั่นใจที่เขายืนยันแล้ว
โอ้โห
อย่าลองเลยใช่จริง
อย่าลองใช้
ครับ
นะครับ
แต่ชอบตรงเขียงจองเนี่ยฮะ
เขียงจอง
อย่าขายใครนะขายให้พี่
จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกๆเจ้านะครับ
นะนะ
นะครับ
อืม
เกษตรกรที่ใช้ยูพาสเนี่ย
ครับ
อย่างว่าแต่หมูอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับนะครับ
อ่าฮะ แล้วก็อย่าลืมนะถ้าก็บอกว่าอย่าขายใครนะขายพี่ก็พี่ให้ราคาหนูเพิ่มอีกนะ
อ่า
<laughs> ตบท้ายไปเลย
อันอันนี้นอกรอบ นอกรอบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวต้องพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปครับจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ปีกเรื่องของจิ้งหรีดนะฮะแล้วก็บ่าวเอกได้มีโอกาสไปที่จังหวัดจันทบุรีเอ้ยระยองพูดผิดครับ
ครับ ครับ
ระยองนะฮะไป ไปเขาเรียกไปสัมภาษณ์คุณพี่สมพงษ์ฟาร์มหมูปิด ฟาร์มหมูปิดหมายถึงว่า หลักอนามัยเขาดีอยู่แล้วทุกอย่างดีอยู่แล้วแต่มีการท้าด้วยนะฮะ
ครับ
ได้กำไรอยู่ประมาณ รายได้รายได้อยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนอยู่ห้าแสนโดยประมาณบอกถ้าชายูพาร์ทได้ล้านสองเนี่ย
ครับ
จะให้ผ่านเลยครับ
จะให้ผ่าน
อ่าผมแอบกระซิบเอ๊ะพี่มันเกินไปหรือเปล่าครับเกินไปหรือเปล่าครับบอกไม่เกินตามที่ดูหน้าจอไม่เกิน
<laughs> ไม่เกินโอ้โห
ได้เพราะเขารู้
ครับ
จากห้าเดือนได้ห้าแสน ขอล้านสอง
ล้านสอง
ห้าเดือนเนี่ยกำลังเนี่ยล้านสองอ่ะผมก็ท้าไป
ครับ ครับ เห็นเห็นบ่าวเอกชอบท้านะเห็นว่ากุ้งกุ้งก็ท้าสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับ โอ้เรียบร้อยฮะนั่นเรียบร้อยฮะค่อยๆทยอยให้ดูเรื่อยๆครับผมอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกับยูพาสเพื่อเกษตรกรไทยขอสโลแกนอีกทีครับ
เรียบร้อยแล้วอันนี้ แล้วก็ทยอยครับ ครับ ปลอดโรค
โตไว
กำไรงาม
กำไรงาม